พวกเรา Trasher Bangkok นะคะ วันนี้เราจะมา react
Treasure T5 Move
Treasure T5 Move Dance Practice
Dance Practice Video
Video
เย้
เออ
ในที่สุดเราก็ได้ react
น้องๆกลับมาแล้ว
Treasure แล้ว
สักที
ค่ะ
ซึ่ง T5 ก็เป็น unit พิเศษนะคะที่
ใช่
หยางเขาบอกมาว่าเป็น Flower Boy
คุณพ่ออย่าง
Flower Boy
ใครหล่อยกมือขึ้นทีมใครหล่อยกมือขึ้น
เอออยากเห็นเบื้องหลัง
นี่ทายไว้5คนถูกด้วย
ถูกทุกคนเลยเหรออุ้ย
เข้าหมด
เก่ง ซึ่งอย่างเขาก็บอกในแถลงการพิเศษว่าเขาจะออก
ว่า
dance practice มาก่อนเพลง
เป็นการปฏิวัติวงการ
แบบไม่
อยากพูดว่าอะไรนะเขาบอกว่าครั้งนี้เขาจะกลับมาดูวง
K-pop แบบใหม่
Treasure อย่างเต็มตัว
เป็นตัว
ไม่ใช่ อาจจะแบบว่าด้วยการที่พี่สาวเกามีอาการน้อยอกน้อยใจไหม
ในตอนนั้นเหรอ
อ๋อ ที่เคยเล่าให้ฟังนะว่าน้องไป่ทัวร์ญี่ปุ่น
ใช
อ๋
อะไรอย่างนั้นมี
มีทัวร์ญี่ปุ่นเยอะ
อ
ความแบบโปรโมทญี่ปุ่นอะไรต่างๆพี่
มากด้วย
คือที่เกาจัด 2รอบญี่ปุ่นเจอ
สาวเกาเริ่มออกมา
อืม
มา
10 กว่า
สิ
ล้านกว่ารอบได้
รอบ
ไหนเล่าทีให้ฟังหน่อยสิมันคอนเซปต์อะไรยังไง
คอนเซ็ปต์เป็น
Flower Boy
เขาบอยเขาบอกมาแค่นี้เลือกมาจาก
บอย อืม
ว่า
อันว่าใครคิดว่าตัว
หล่อ
ใครหล่อยกมือขึ้น
เองหล่อก็ยกมือขึ้น
ขึ้น
ต้องหวานไหมไม่
แต่ว่ารูปที่ปล่อยออกมาดูเท่ดูดุ
ไม่อันนี้ยังไม่รู้เลย
เนาะใส่สูทอะ
ถ้า Flower Boy จริงๆต้องหวานแบบ
หวานหวาน
ออกหวานหน่อยมั้ย
อืม
หน่อย
หน้าหนุ่มหน้าตาดีหวานนิดหน่อยอะไร
ใช่หวาน
นี่ไงนี่ Flower นี่ Flower Boy
อย่างงี้ใช่ไหม เออ
หวานหวาน
หวานติดหวาน
ความเซ็กซี่
เพราะคือเมย์เขาก็บอกว่า
เข้มนะถือว่าเข้มด้วยซ้ำ
Flower Boy อะไรนะดอกไม้ไฟหรือ
เพราะว่าอะไร
อ่
เปล่า
ลงอ่างด้วยโอ้โห
มันก็เหมือน
าเออใช่
พี่จีฮุนลงอ่าง
เขาเรียกอะไร คือเราเห็นน้องอ่ะตั้งแต่แรกๆเหมือนค่อยๆโตแบบ
Fire หรือเปล่า
แบบเด็ก
เป็นพี่มัธยม
ใช
พี่มหาลัยอะไรอย่างเงี้
่
ๆเนี่ย
ยอันนี้ก็คือเป็นวัยทำงาน
เนี่ยอ่ะ
คือเหมือน photobook อันเนี้ยเหมือนอันถ้าของ
เป็นอย่างนั้นเพราะอันเนี้ย เหมือนหนังสือรุ่นนี้เลย
photobook อันเนี้ยเป็นมัธยมใช่ป่ะ
เหมือนหนังสือรุ่นเด็กม .6
แต่ว่าของปีล่าสุดอ่ะเป็น feel ในมหาลัย
อืม
ที่นี่เห็นอยู่อ่ะ
ใช่แล้วก็อันนี้ก็มาเป็นแบบใส่สูทเลยจ้า
และอันนี้ก็คือ อะไรอะง งจ้า
โตม
ทำงานไงเพิ่งทำงาน
ไม่
ใส่แบบ
ากโต
มั้ง
คุณ
เวอร์
สูทแบบ
พ่อบอกแล้วว่าอันเนี้ยจะเป็นการกลับมาแบบ
reboot
reboot ใช่เขาใช้คำว่า reboot
reboot
ใช
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือสีสันนะ
่ ลูกกวาดมาก
อืมใช่
นี่ชอบมากมีเธอเมย์คนหนึ่งบอกว่าเลิกนะคะปกอัลบั้มไล่เฉดสีก็กลับมาต้องเปลี่ยน
สี gradient
เพราะว่า
สองสี
ด้วยอ่ะ
อ่ะ
อ่ะแต่ว่าเกิน
บ้า
คาดหวังว่าต้องทบเขาขึ้น
หน่อยเพราะว่าเม นของนี่เขาแต่งเพลงไหน
อ่าจะไปทำหลาย
เออ
ฉันก็ยอ
อย่าง
เอ
ม
อ
ฉันทึ่งเหมือนกันนะ
ชื่นชมกันอยู่
ไม่แปลกใจเพราะว่าก็อยู่แต่ในห้องกับเสื้อสีชมพูก็
ใช่
introvert เหรอ
เออแบบก็อยากทำเพลงก็นั่นแหละ
introvert ตัวพ่อ ขอพูดหน่อยจุนยูเขาบอ
ใช่
อะไร
กว่าพี่เขาบอกว่าถ้าใครหล่อแล้วยกมืออ่ะจุนยูเขาจะไม่ยกแต่ถ้าถามว่าใครเซ็กซี่อ่ะเขาจะยก
อืม จะโยกอ๋อ
หรอพี่เดวิดหรอ
เขาบอกอย่าง
เฮ้ยหรือว่า
อ๋อ
นี้แบบพี่เมย์เขาแซว
เนี่ยแล้วเราจะเห็นพี่เดวิดไง
ว่า
กัน
อ่าเริ่มเลย
โอเค
ปาไปหาพี่เดวิดกันดีกว่าดู
อ่ะปากดีกว่า
ป่ะ
พี่เดวิด
กลัวฉันกลัวพี่จีฮุนจะ
มา แต่อันนี้เป็น move เป็น dance practice นะ
แพทริ ซึ่งเราก็จะ
ทุกคน
เมื่อ
ได้ฟังเพลงเลย
วานของพี่
ก็เราจะได้ฟังเพลงนะ
เมื่อวานผมยาวเริ่ม
โอเค
เมื่อกี้เริ่มแอบเห็นแบบห้องซ้อมอะไรต่าง
ในห้องซ้อมอะเนาะแต่อันนี้พี่ตูตินมะ
อันในห้องซ้อมสิ
ๆไม่แน่ใจ
ไม่รู้
ใช่
อ่ะ
เปิดเสียงยัง
ฉันเห็น อุ๊ย
อุ้ย
อ๋อยังไม่ได้
จ้า
นายก
หล่อมาก เขาโตขึ้นแล้วเธอ
มึง
หมูโตแล้ว
พี่ 6อ่ะ
พี่จีคุณเมื่อกี้เขาแอบแอนอกค่ะคุณ
ไหนนะ
โอ้ย้
โอ
แก ฉันมองไม่เห็น
เฮ้ย
ใคร โอ๊ย
อุ้ย
ชี้มุกผมยาว
ว่าแล้วมัน
จีฮุนอ่ะ
ไม่ทำให้ผิดหวังไม่ทำให้
จีฮุนไม่แต่งหน้าเลยอ่ะตาตีมาก
น่ารัก นี่คือโดยองเหรอนี่ใคร
จายอกจายอกมุมทำเลสิกมาเลยมองไม่เห็น
อุ้ยมู
โดยองน่ารักมาก
หล่อผมยาวแล้วหล่อมาก
ผมยาวอ่ะ
อุ้ย
โอ้
พี่จีฮุนเกินอ่ะ
มาจนมา
นี่สิไอซีใช่ไหม
กูยังไม่เห็นความเป็น Flower Boy ตรงไหนเลย
ใช่ยังไง
อุ้ยดีมากเลยอ่ะ
เกิน
อุ้ยโดยองดีมากโดยอง
ดิน
โดยองเหมือนตัวล่ำขึ้น
ใช่ตัวหนาขึ้นใช่ไหม
อู้
เออ
โอ้ย
จังหวะแล้วล่ะ ทำ
มูมาหน่อยลูก
โอ้ยเขาร้องเยอะแน่วัน
ใช่
เขาแต่งเองอ่ะ
โอ้เห็นเนื้อเขาทีละนิดทีละหน่อยเนาะ
สาบานได้ว่าไม่ได้ยินเพลงเลย
เมื่อกี้เขาไม่เข้าใจ
มันเป็น dance practice ไง เราสนใจกับการเต้นกัน
ไม่เราไม่เคยสนใจกัน
ทุกคนดูตัวหนา
จริง
ยกดีมากเลยว่ะ
ดีมากค่ะคนนี้
งัว
ใจยกล่ำมากอ่ะอันเนี้ย
โอ้ย
MOVE
แกแล้วเขาไม่เหงื่อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ผมอ่ะ
โอ้ยเมื่อกี้ทำอะไรแอบเห็นนะ
ก็เป็นตัวสูง
เมื่อกี้ทำ
เอวพี่จีฮุนต้องให้ตลอด อุ้ยดีอ่ะ
เดี๋ยวเราประพามาใจเย็น ทุกคน
ชอบ
อะไรอ่ะ เขาไม่พี่มาหอกแล้วเขาทำตัวแบบนี้เหรอ ไม่ใช่เลยสิปะ
เมื่อกี้ช็อกสังอาการเมื่อกี้
มึงท้าเล็กกูขึ้นละ
โอ้ย
ท่านนี้ดี
ท่านี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
ทำอีก
สุพรีม
สุพรีมนี่ไม่ใช่สีชมพู
แดนเซอร์แดนเซอร์ป่ะ
จองวัน
นี่ไวจีไวจีมาแล้ว
นี่ เอาอีกเปล่ากูเชื่อแล้วว่าก่อนหน้านี้
อยากไม่อยู่จริง
ดูน้องกันเลย
อุ้ยแอบทำแบบอ้า
ไอ้เหี้ยรปภมาแล้ว
เกินไป นี่มันไม่ใช่วงเด็กของเราแล้ว
หัวใจจะวาย
อยากโทรหามาลี่เดี๋ยวนี้เลยอะ
เขาไม่ต้อง
เขาเป็นอะไรกันอ่ะ
ตอนแรก
แก เห็นไหมน้องหลอกให้เราพักใจไปแป๊บนึงไงแล้วดูเรียกกลับมาสิ
อ๋อเหรอ
วันที่
ทำไมอ่ะ
28 มิถุนา
จะทำไม
MV มาแล้วนะ
อุ้ยแก
อ้าวอีก
อีกไม่กี่วัน
อะไรนะ
ไอ้ดูอยู่เหรอ
แล้วทำไมมึงไม่มาแหมควาย
แหมแล้วก็ไม่มา react ด้วยกัน
เขามาลากเรากลับมา
อีโซ่นะคะ
เอาเดี๋ยวกัน
โซ่นะคะความ
วันที่28วันที่8 มิถุนายนนี้แล้ว
ลำไยไม่ยอมมา react ค่ะ
ก็ไม่
แอบไปดูคนเดียวแล้วก็ทนไม่ไหวอยากมาพูดด้วย
อยากพูดด้วย
เอามาเป็นไง
เกินน่ะอะไรเนี่ยเหงื่อแตกอ่ะแอร์ก็เย็นนะ
คืออะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
คืออะไร
คือตอนแรกอะคิดว่าเขาแบบ
นี่คืออะไรก่อน
จะแก้แบบเนี่ยแอบแบบแอบเปิดแอบอะไร
เบาเสียงก่อน
เนาะ
ไม่ต้องแอบแล้วค่ะมีท่าให้เลย
แล้วทุกคนไม่แต่งหน้าดีมาก
ไม่คือ
ใช
เลยอ่ะ
จริงทุกคนไม่แต่งหน้า
่
คือตอนแรกคือแบบว่าท่าเต้นก็
แล้วก็มีเหงื่อออกมา
ไม่ได้หายใจเลยอ่ะกี่นาที
คือแข็งแรงแข็งแรงมากแล้วก็แบบก็ไม่ผิดหวังในการที่จะได้เห็นเนื้อพี่จีฮุน
เออ ใช่
ไม่
แต่ว่า
คือการพี่จีฮุนกับไอ้เจ้าหมูอ่ะมันเปิดอยู่แล้ว
น้อง น้องโตแล้ว
อืม
แต่โดยอง
ใช่ทุกคน
ใช่
ใจยอก
เปิดหมด
จะยอกจุนยู
ไอ้จุนทำอะไร
เลย
มักเน่ของพี่ไม่ทำให้ผิดหวังเลยค่ะ
ดีมากเนี่ยแล้วเพลงก็คือเพลง YG มาก
มันดีมากเลยอ่ะ
ไม่ใช่ Flower Boy
Flower Boy อ่ะนี่มันนี่เขาหลอกเปล่าวะ
เดี๋ยวนะอันนี้คือ T5 เป็นอัลบั้มแยกก่อนไหม unit นี้มีอัลบั้มเลยไหม
ใช่
น่าจะมีอัลบั้ม
หรือแค่ซิงเกิล
พี่คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งไม่รู้ไม่รู้อะ
เลย เอ้ย น่า จะ
โอ้ ขอดูอีกทีได้ไหม
อัลบั้มน่าจะมา
ใจอะ
ขอดูอีกที
August ค่ะ
อ๋ออันนั้นคือ comeback อันนี้แค่ของ T5 ออกมาก่อนเฉยๆแกเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราไปดูจอใหญ่ซ้ำอีกที
อืม
กล้ามท้องจริงคุณ
ตกใจอะ
กล้ามท้องจีฮุนมันคือเป็นบล็อกเป็น
ขนมปังปลา
อ๋อ
จริง
ก็พี่เขาไอ้นี่เรา
เฮ้ยจงวานดิ
เขา
จงวานพี่ดีใจ
ที่พี่เลือกถูกเหรอ
ที่ดีใจที่พี่เลือกเรียนถูกตรง
เขาโตแล้วเขาเรียนจบแล้วนะ
แต่ ว่าเราอะรู้สึกว่าเพลงอะมันเป็น YG จริงเว้ยแต่ว่ามันเป็น YG แบบรสชาติใหม่เพราะแต่ก่อนนะเราจะเดาออกได้ว่าแบบ
อืม
เบรกแดนของ YG อะจะอยู่ตรงไหนถูกปะ
อืม
ใช่ใช่
แบบ
รัตตาทา
ใช่
ใช่อย่างเช่นแบ็คพิงของบิ๊กแบงหรือไม่ก็จิกจีนอะไรอย่างเงี้ย
คือจิกจิน
ที่ว่าผสมแล้วเต้นท่าเดียวกันได้หมด
ใช่
ท้ายตอนท้ายที่จะใส่ตุ้มมาทีเดียว
สุดท้ายแล้วอะ ใช่เบรกแดนของ YG จะแบบตื้อตื้อเหมือนกันหมดแต่อันเนี้ยมันเป็นแบบใหม่
มีท่านี้ด้วย
ทำนองใหม่
เออภาพรวม
น่าจะผสมกันไหม
perform ทั้งหมดอะ
อืม
มันเชื่อก็ YG เขาก็
ฉันเข้าใจแล้วว่ากลยุทธ์ในการปล่อย dance practice ออกมา
คุณปูตินนะ
ก่อน MV อ่ะ
ใช่
คืออะไร
คือทำให้เราอยากจะดู MV
ให้ดูกันจริง
ใช
เร็ว
มากขึ้
่
ใช
นแล้วใช่ในระยะเวลาแค่แบบอีก8วันนะมันก็จะอีเหี้ย
่
เมื่อไหร่วันที่8เมื่อไหร่วันที่8วัน
เรารู้สึก
หยุดเปิด
หยุด
ว่า
ได้ไหม
รีพีทสิ
หยุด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 จริง
ก็ได้แหละ
ไม่เรารู้สึกว่าอะไรรู้ป่ะรู้สึกว่าแบบ มีของมากๆเลยอะ
ใช่
ใช
ใช่
ทั้งเพลงเองทั้งตัวน้องที่แบบ
่
อืม
โคตรมีเสน่ห์อะ
ดีอ่ะทุกคนตัวหนาหมด
ทุกคนตัวหนา
ทุกคนเนี้ย
เราได้เปลี่ยนไปแล้ว
จุนก็อยู่ครับ
โอ้น้องหวาน
พี่เดวิด
พี่
อ่ะ
พี่เดวิดไง
เดวิดมากเพลงเนี้ยคือพี่เดวิดมาก
พี่เดวิดเขาได้สิงเข้าไปในร่างของน้องจุนกโย ผู้เอก love เอกโยของฉันไปแล
จุนก็ทำอย่างเงี้ยไม่มีแล้วนะแบบ
้ว
ๆอ่ะอยากเห็นโปรโมทจะรอดูอีกนะจ๊ะแกฉันเราเพิ่งหยุดจากน้องบอยนิดดอก
ใช่เขาก็กลับมาตามเรากลับบ้านตอนที่เราอ่ะเราที่เราวีเทส
ตามกลับแรงมากแบบก็ชอบแบบเธอจะกลับไม่กลับอ่ะ
กลับ
อืม
แล้วก็แบบเอ้ย
ไปดิ
นี่
เฮีย
ไปเลยไปเอาดิ
มีช่วงที่แบบว่าตอนเราไปคอนเสิร์ตแล้วเราก็ข้างน้องกันมากแบบดูทุกวันแล้วก็แบบมัวไม่ได
move on ไม่ได้เลย แล้วต้อนนั้นนะพี่ก้าก็กำลังจะมาใช่ก็บอกไม่ได้แล้วกูต้องฟังอากาดี
ใช่เราก็เลยต้องพักก่อนนะ
ไม่มันก็มาเป็นละลอกละลอกพอดีเหมือนกันนะ
ก่อนเดี๋ยวกูลืม เออ
ใช่
อืม
ไปดูน้องมาแล้วก็ดูน้องดูดูดูแล้วก็หายไปแล้วก็เตรียมเตรียมเตรียม
ไม่ใช่
เราไปแวะ
แล้วนี่ฉัน
วงใหม่แล้วก็กลับมาใหม่
หาพี่เซฟที่นี่แป๊บนึงอีก
นี่ไม่ได้แวะด้วย นี่แบบไปหาเขาเลย
ไปเลยก่อนว่าลืม
ไปหาเซฟทีเลย
บางทันฉลองเฟสต้าไปแล้วด้วย
อ๋อ
ครบเนี่ยมาถูกจังหวะ
มันหมดมันมีเป็นละลอกละลอกไง
ตอนเห็นที่คอนน่ะก็คิดว่าทุกคนก็ดูภูมิใจในการขายเซ็กซี่ของตัวเองนะแต่นี่ไม่คิดว่ามาแรงมากเพราะเรายังคิดว่าวงน้องยังเป็นวงเด็กอยู่สำหรับเรา
จะเต็มใจที่ ไม่เด็กแล้วนี่ไม่เด็กแล้วปะ
แต่ก็
เรื่องแล้วพี่มหกแล้ว
ว้าว <laughs> มีเด็กแล้วครับออนนี่
นี่ว่าก็ปล่อยนี่ว่า พอมันปล่อยมาเป็นชุดสูทอย่างนั้นนะภาพมันก็ชัดนะว่ามันก็ไม่เด็กแล้วอะ
เนาะ แต่จริงๆว่าก็เพราะว่านี่ว่าเพราะว่าเมื่อวานน่าจะไอ้นี่แล้วเนาะ
เมื่อวานอายุเท่าไหร่แล้วอะ
จบม.6 แล้วอะถ่ายรูปจบการศึกษาแล้วอะ
อ๋อเพิ่งถ่ายรูปจบโซฟา
อืม
ใช
ปะใช่
กูเพิ่งเห็น
่โอเค
อืมโอเคค่ะใครดูแล้วเป็นยังไงก็อย่าลืม
ค่ะทุกคน
นี่แค่
คอมเมนต์
dance practice นะคะเดี๋ยว
ใช
เห็นแล้วมาก
่
รอ
ก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะคะกด Subscribe ให้พวกเรากับพวกเราช่อง Trasher TV แล้วก็ทุกๆช่องทางที่เรามีเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น TikTok Twitter แล้วก็ Facebook ค่ะไปแล้วค่ะเจอกันจะไปฟังเพลง
บ๊ายบายพุงไงอยู่ตรงนี้
Hi to bye.
บ๊ายบาย